สวัสดีครับผมจากวัดดอนสัก หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ วัดสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีแล้วนะฮะ แต่มันไม่เยอะเหมือนกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผม
ปู่ทวดด้วย
สิบโมงเช้านะฮะวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะฮะ เราไปชมกันใกล้ๆนะครับผม บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะฮะ เราจะสังเกตเห็นอยู่นะฮะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะ มีเยอะเลยนะครับผม
ชีวิตของคนเรานะก็หมดแล้วประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืน
นี่ขนาดวันธรรมดานะฮะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะเยอะกว่านี้นะครับผม
นะบุญกุศล เมื่อเราได้ทำก็เป็นมงคลไม่ได้ทำก็ไม่ได้บาปอะไร
บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับผม
ทำบาปแล้วเราได้กราบหลวงปู่ได้บูชาหลวงพ่อบุญกระเบื้องก็เขียน